โรงเรียนบ้านแม่สามแลบ ยินดีต้อนรับ คณะนิเทศติดตามสถานศึกษา ในโครงการครูรักถิ่น คลัสเตอร์ N26 ประจำปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านแม่สามแลบ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เขตพื้นที่ให้บริการได้แก่ หมู่บ้านแม่สามแลบ นักเรียนที่เข้ารับบริการเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง ไทยใหญ่ และมุสลิม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 248 คน นักเรียนชาย 122 คน นักเรียนหญิง 126 คน
วิสัยทัศน์ประจำโรงเรียน จัดการศึกษาอย่างทั่วถึง มุ่งสู่มาตรฐานทุกระดับ
พันธกิจ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา
อัตลักษณ์ สร้างนักเรียนดี สังคมดี บนความต่างของชาติพันธุ์ สีประจำโรงเรียน สีฟ้า และสีขาว มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 16 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสิทธิศักดิ์ โชคฤทัยวรรณ ครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางสาวเกศแก้ว สาริกานนท์ ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นายชัชฤทธิ์ พุทธวงศ์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวจีรพร มูลฟอง นายศุภชัย ราตรีสุข ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสาวชมัยพร คงอินทร์ นางสุมาลัย ลุณบุตร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นายสุภวัฒน์ อินตาวงศ์ นายอนุรักษ์ บุญมาคำ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวแสงเดือน สกาวเลิศจรัสศรี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางสาวพรพรรณ อินต๊ะวงศ์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสุวลักษณ์ ประดิษฐ์ชัย ครูประจำกลุ่มสาระสังคมศึกษา นางสาวธันสมร กุลมิตร ครูประจำกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ นายอัศวิน นาวารี ครูประจำกลุ่มสาระสุขศึกษาและพลศึกษา นายปิยมิตร คำสัตย์ นักการภารโรง นายสุจิตต์ เอกจันทร์ ผลการพัฒนาและดำเนินโครงการ
ด้านที่ 1 Q ลีดเดอร์ชิพ
ภาวะผู้นำทางวิชาการของผู้บริหารและครู ที่พร้อมรองรับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู โดยผู้บริหารและครูมีภาวะผู้นำในการบริหารจัดการที่ดี มีการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โดยผู้บริหารและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกำหนดกรอบเป้าหมาย การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการนำและลงมือทำร่วมกัน เริ่มจากการจัดทำหลักสูตร พัฒนาการศึกษาที่มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนตามบริบทของท้องถิ่น มีการติดตามความก้าวหน้าในด้านการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งติดตามความก้าวหน้าของผู้เรียนทุกระดับชั้น ผ่านการสนับสนุน ส่งเสริม ให้ครูใช้เวลาในการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลามากกว่างานอื่น กระตุ้นและสร้างแรงจูงใจในด้านวิชาการให้แก่ครู เพื่อที่จะนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน และบริบทของท้องถิ่น สนับสนุนให้ครูพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการจัดสรรเวลาเพื่อพัฒนางานวิชาการร่วมกับครูไว้อย่างชัดเจน ส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นในคุณภาพของผู้เรียนต่อผู้ปกครองและชุมชน ผู้บริหารให้ความสำคัญอย่างยิ่งในด้านโภชนาการและสภาพแวดล้อม โรงเรียนมีการประกอบอาหารที่ครบ 5 หมู่ให้เด็กได้รับประทาน รวมถึงมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่ 2 Q PLC โรงเรียนบ้านแม่สามแลบ มุ่งพัฒนาชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการ รับฟังความคิดเห็นของทุกคน และเปิดโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยเริ่มจากการนำแผนการจัดการเรียนรู้ของครูเข้าพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวง PLC จากนั้นเปิดห้องเรียน Open Class ให้เพื่อนครูเข้าสังเกตการสอน แล้วนำผลการจัดการเรียนรู้มาสะท้อนแลกเปลี่ยน เพื่อให้ครูเกิดแรงบันดาลใจในการยกระดับและพัฒนาตนเอง สามารถช่วยเหลือและพัฒนานักเรียนตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ ด้านที่ 3 Q Learning โรงเรียน มุ่งเน้นการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยครูสามารถจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ใช้กระบวนการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะในศตวรรษที่ 21 สามารถดำรงตนในสังคมและบริบทของชุมชนได้อย่างมีความสุข ครูได้ประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง การทำงานเป็นทีม การมีส่วนร่วมให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และจัดบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ สนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพตามที่นักเรียนถนัดและสนใจ เพื่อที่จะนำไปใช้ต่อยอดอาชีพของนักเรียนในอนาคตต่อไป ด้านที่ 4 Q Grow โรงเรียนบ้านแม่สามแลบ กำหนดกรอบเป้าหมาย มุ่งเน้นการพัฒนาทางด้านสติปัญญา อนามัย และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยได้กำหนดเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน การพัฒนาผู้เรียนในระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาให้มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน และผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนที่มีความเหมาะสม มีโครงการสนับสนุน ตอบสนองตามเป้าหมายที่โรงเรียนตั้งไว้ รวมทั้งมีการวางแผนสนับสนุนทรัพยากร เพื่อให้บรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ในแต่ละปีการศึกษา
ด้านที่ 5 Q Info โรงเรียนมีระบบสารสนเทศที่ดี เพื่อการบริหารจัดการข้อมูล สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ดูแลช่วยเหลือ พัฒนาครูและนักเรียนอย่างเพียงพอ เพื่อการจัดการคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ ด้านที่ 6 Q Network โรงเรียนมีเครือข่ายสนับสนุนการพัฒนาสู่เป้าหมายของโรงเรียนในโครงการครูรักถิ่น โดยมีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ หรือนโยบายเครือข่าย มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานตามโครงการหรือกิจกรรมที่เครือข่ายมีการติดต่อสื่อสารภายในเครือข่ายที่หลากหลาย
ผู้บริหารร่วมติดตามและเสนอแนะการดำเนินงานของกลุ่ม ทางโรงเรียนร่วมเข้ารับการติดตาม ข้อเสนอแนะ เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น คุณลักษณะโดยรวมของโรงเรียนในโครงการครูรักถิ่น โรงเรียนมีคณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา และครูพี่เลี้ยงที่มีความรู้ความเข้าใจ สามารถสนับสนุนและช่วยเหลือการฝึกประสบการณ์ให้แก่นักศึกษา มีห้องเรียนที่เพียงพอต่อการจัดการเรียนรู้ มีวัฒนธรรมองค์กรการทำงานเป็นทีม พร้อมฝึกประสบการณ์ของนักศึกษาในโครงการครูรักถิ่น มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ สนับสนุน การดำเนินงานของโครงการครูรักถิ่นร่วมกับมหาวิทยาลัยและเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนบ้านแม่สามแลบของเราพร้อมที่จะขับเคลื่อนโรงเรียนในโครงการครูรักถิ่น ให้มีความพร้อมกับการรองรับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูให้กับนักศึกษาครูในโครงการครูรักถิ่น